ดีพ่อแม่พี่น้องถ้าฟังไทยฟังลาเราังประเทศน้องมณีเขาสูงส่งยิ่งนีซาลราพี่เก่าเด้อพี่นงมณีเขายิ่งปาตรงฟ้าพี่เก่ากาเฉอเอิญมณีออกมาชวนเสเอิญี่นกเพราะว่าเราดูคนแล้วน้องมณีกเ็ขาวบนต้แทงแหงเก่าพี่นกหนักนะียังเต็มทางเลยค่ะพัฒนารนงไปหาานย่างมันละป้านนนมหนอันี้รอเเอิญเลยไปทุกคนไปหลุนกันว่าี่ใดพี่เก่ารูอบ่เนาะไลได้ได้อยู่หอนี่ไง หลอบจำบิดมาท่านหลอบจำบิดได้ยุปลาดุกไม่แต่ปลาดุกม่สิบฝามันในกระเพาะมันเป่าม่แต่ปลาดุก้องโตแล้วกยงตายนาอือดีพอแล้วโถงลงยตาเรามัดกสอบไเลย ปลาแต่พี่น้องได้ไล่ขึ้นเก่าหลอดนี่กับพี่น้องไม่เจ็ปลาดุกทางนั้นจนแจ้งพี่น้องบดิ่หเห็ดจางปางอยูป่ปลาต้องจีเปย่างไปซองบางลีนนะพี่น้องเพราะวะ่าอีพฟรัลลีนนะจนผมเห็นจีไปซองบังปลาแต่พี่น้องอันนี้มองเล็กน้อยเด่นหน่ำเด้อมองขาอนุวิณวานเขาเบอร์เด่นหน่ำอันนี้เจ้าฝนมากมอน,นีน่นะเด่นไม่ได้ดอกพี่น้องนี่ คนตกหล่เจ้าวันน้องคนนั่ก็น้ำมอ่ีแล้วพี่น้องเออหล่อหนีนะโคตเพราะว่านำ้ำพี่หดพี่พี่สิบสองเอยุเจ้า,าพี่น้องอันนี้มองมอันมงแย่งอีพ่อนะพี่น้องอน้ำมไร่แหงนีง่นพี่น้องลีนะจนมาแตกเบิดพี่น้องเอ้ยบ่าหนะับว,าาวบ้านั่มล้มนะบ่าหัวเสียอันเจ้าบ่เนาะพี่น,อนอ้องเพราะว่า มันแตกออกทั้งห่างทุกคนรีนะจนผลนปุ่งทาง,งนั่นนะจนหอดจะฟังหวยทางนี่ยังปกติทางนั่นนะเทแล้วพี่น,ออน,น้องก็ดำกระดับมาไรแล้วรอ,อเบเดี๋ยวาาประมาณปันไดพี่น้องชี้แจ้งแล้วมันก็ถือว่า フフフフ。 เื่อที่ซองแหล้วันนี้นี่ทุกคนอันนี้ก็เวลาหาโมงเศร้าแล้วพี่น้องเศร้ายิงที่จิตด้วยมาห้าหนึ่งขาวหนึ่งขาวแล้วจะเชี่ยวขาวลงมากินอยู่อันโมงยามโต้งนาะพี่น้องพ้นในเฮงห้งกว่าเก่าทุกคนเพราะว่ายี่พอแล้วว่าเอาขาวลงมากินอยู่พีเด้อก็เลยเศร้ายิงก็เลยมาห้าหนึ่งขาวมาห้าหนึ่งขาวแล้วเสี่ยวอันเชีอยวขาวเอายังมากินอยู่บงอันโต้งปลาพี่น้องความเมื่อนี่เนี่ยคือชิตกบนมือเ้งมากเ้งมาก แทงกระเต้แกแทงพี่น้องเอ้ยคนนนะนี่พี่น้องอันนี้เาอยิงขีปิ้งลงปิ้งลงไปเอาลี่นะพี่น้องพอนยุลี่นะพ้นต้แเฮงยั่นดังไพ่มาได้พอไปชงข่าวให้พ่อที่พ่อพ,อพอนว่ะเอาเข่าลงมาน้ำเด้อบัดลงมาแล้วชายิงกรปิ้งปลาไ้ทุกคนแล้วก็มีเจวน้ำเจวหัวพักบัวแล้วก็มีติ้บเข่าเธายิงเตรียมชาอยิงเหียไปค่ะตอนนี้พ้นก็นยังต้งแหฮงอยู่พี่น้องนี่ ไปฮอดลี่จังสิกินเพราะว่าเขายิ่งกับประเทศไหนก,กินที่กินพร้อมกันอยู่หุ่นเลยพี่น้องมันจังแสบเนาะกินหลายๆคนเขาลุ้งแน่เขาพี่น้องหลายคนแล้วก็เด็กๆแน่นเนยเขายิ่งทียเเด็กๆไปนําเพราะว่าชื่อข่าชื่อน้ํางานลงไปตรงอีกแล้วพี่น้องชื่อน้ำชื่อข่าไปน้ำมือน,นี่ไปกินข่าอยู่ตรงพอฝนตกเบิดมือขันทิป,ป้าจิ๊บไก่พัวเราหยันจิ๊บมันขาดหยันไหมล่มาถึงน้ำก็ถือเอาลายพี่น้องเพราะว่าคนลายหาคนคุณ เ็กหน่อยมีแต่ปวดเสือกันผลอันนี้คือไอเ, <c oughs> เต้พอเห็ดมงอยู่เรียบร้อย <c oughs> มีหมันอยู่บนเศ้า,าบัดนนี้ไ <c oughs> ทรเน่บันนี้มีมุงอยู่แล้ว <c oughs> ดังไพ เออพี่น้องมื่อนี้มากินข้าวอยู่ปีนข้าวอยู่รีมากินข้าวอยู่รีอยู่ตรงพี่น้องตีข้าวกระสองตีบางไงดังไ่พอแล้วดังไ่เห็ดมงอยู่มงซาวขัดในมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อกระไรหรือว่าพี่เลยนี่น้องสิงประดุขึ้นข้าวอยู่รีมื่อนี้ นี mm ่น hmm. so ่าเจ๋งนะน่าอิ่มน่ารางวัลอืมนา้นได้ดิงาอส่ไม่รอยไาะิรแบบนี้จิงจ้ นี่คุณน้องเปลี่ยนฟ้าใหม่ๆเขึ้นมาแล้วเปลี่ยนโหลดแสบเลยพี่น้องพึ่นอ,อแล้วเปลี่ยน้ึ้นมาแล้วเปลี่ยนโหลดเปลี่ยนฟ้าแบบบานๆมา,าๆๆๆมาเฉินมาึ้อแล,แล้วเปลี่ยนชุกเลยเล็กหน่อยกันาาขึ้นเทาแซวคุณน้องหลายคนหลายคน 1 2ึ่งสองสามสีสส่ห้าหเกเจ็ดแปเกาสิบโอ้พอดีสิบคนพี่น้องมาเดิมมาเดิมมาเดิมพี่น้องมาลุนกานอีกวจะได้ทำไ,ได้แจ้งแล้วนี่กินเขาแล้วแล้วขึ้นอีกถ้าลุขึ้นแล้วข,วขวึ้นอืมปลาขาวพน้องนี่จะปลาขาวพี่น้อง น้ำบกใน้วมือมือชาวน้ำลลยลายอืมเข็นอยู่ไหนเข็นกไดเห็นก็งเข็นอยู่ ลุงขงนนกใส่กระสอบเลยให้กื่อันนี้นองนจากปิ่งปาลาและแล้วมาจีเขาวพี่น้องบรรยากาศมันจิ้อันอา,ารก่อน กินอาหารก่อนกินข่าวกินปลาแหลกทำไมไมาจีข่าวกินน้ำรังสุกนุวินุวานข่าวเบยข่าวเตะชาวร้อยหน่อยคนงามลงถ่ายลงถ่ายลงถ่ายใส่หน้ากูบูบ้าอร่อยหยุดง่ายกินไกินปลาแหลกกินข่าวลงน้ำรังพี่น้องเอ้ยของพัดต้องพี่น้อง คนมาเนี่ยพีเจ้าหนึ่งมันมีสามเจ้าใช่ไหมใช่ไหมของของบอกนี่จะคนในขอ,ง,ง,ของ,งพี่พ่อจะยิงเพราะว่าจะยิงคือของลงมาไอกระสอบนั้นกองขาลุ่มใหญ่มาใหญ่มาลีบันนี้พี่น้องเพราะว่าน้ำพันลงแล้วน้ำลงก็คือพะกันใหญ่ใหญ่มาทางดีพูนแต่สาวๆแล้วหนักน่ารนะ้ายเนาะแต่เชิญมาเบิ่งกับสยิงน้ำลายเฮงบันนี้ใหญ่มา ไหยมาอยู่ในนี้นี่นี่แม่ลเธอ้ังทางนี้นะคนแตกคนโปรดไปจนเบิดแล้วก็ต้องตัดผดใหม่มาจิกมาหยัดใส่ทุกคน มันจังงินป้ามันจังที่ถือเพราะว่าันและป้าผลออกไปทางข้างพี่น้องเนาะพี่น้องมันในการถือพอโตยกอขีดแต่ว่าม่นี้กาประมาณประมาณเวลาประมาณคิบโมงทิ่โองกว่คุณนไเดี๋ยวมือเลยหรอกทำมากคิดนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกรดิ่งกดคอมเมนต์กดติดตามเจอมาขาดขิดนานคุเอาปเราขิดมีการดกันได้ดีสวัสดีค่